อันตราย อาหารต้องห้ามที่ไม่ควรให้น้องแมวกิน
ว่าไงเจ้าเหมียว อยากกินไหม
หมอนั่นกำลังทำอะไรน่ะ แบบนั้นไม่ได้นะ หยุดเดี๋ยวนี้
เธอมีอะไรงั้นหรอ มาห้ามฉันทำไม
นายยังจะถามอีกนะ ไม่รู้หรือไงว่าแมวกินช็อกโกแลตไม่ได้น่ะ
แมวมีของที่ห้ามกินด้วยหรอ ฉันไม่รู้เลยนะเนี่ย
แมวก็มีสิ่งที่กินไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ ช่วยไม่ได้ถ้านายไม่รู้ฉันจะบอกให้ฟังเอง 10 อาหารต้องห้ามสำหรับน้องแมว 1 ช็อกโกแลตและเครื่องดื่มคาเฟอีน มีสารที่เรียกว่า เมทิลแซนไทน์อยู่ หากแมวกินเข้าไปจะทำให้เกิดอาการอาเจียน ท้องเสีย หอบเหนื่อย กระหายน้ำ ปัสสาวะบ่อย ไฮเปอร์ อยู่ไม่นิ่ง มีภาวะการเต้นหัวใจที่ผิดปกติตัวสั่น และอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ 2 อะโวคาโด มีสารพิษที่เรียกว่า เพอร์ซิน อยู่ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสัตว์หลายชนิด ถึงแม้จะอันตรายต่อแมวน้อยกว่า ก็ไม่ควรให้กินในปริมาณมากอยู่ดี เพราะจะทำให้เกิดอาการอาเจียนและท้องเสียได้ 3 องุ่นและลูกเกด ถึงแม้จะยังไม่รู้แน่ชัดว่าสารชนิดไหนในองุ่นและลูกเกดที่เป็นภัยต่อสัตว์เลี้ยง แต่ผลไม้ชนิดนี้สามารถก่อให้เกิดอาการไตวายได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรให้น้องแมวกินเด็ดขาด 4 ถั่วแมคคาเดเมีย มีสารพิษที่เป็นอันตรายต่อน้องแมวมาก เพราะจะทำให้เกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง ตัวสั่น ชักซึม และอาเจียน โดยอาการจะแสดงหลังกินเข้าไปประมาณ 12 ชั่วโมง และสามารถอยู่ได้นานถึง 48 ชั่วโมง 5 กระเทียมและหัวหอม หากกินเข้าไปจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารและลำไส้ และสามารถนำไปสู่การทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดง ซึ่งทำให้เกิดโรคโลหิตจางได้ 6 ของที่มีรสเค็ม หากได้รับปริมาณของเกลือที่มากเกินไป จะทำให้เกิดอาการกระหายน้ำตามมาด้วยปัสสาวะบ่อย ซึ่งสัญญาณที่บ่งบอกว่าน้องแมวได้รับเกลือมากเกินไปคือเริ่มอาเจียน ท้องเสีย อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น มีอาการสั่นชักจนถึงขั้นเสียชีวิต เพราะฉะนั้นห้ามให้ขนมที่มีรสเค็มอย่างมันฝรั่งทอด หรือป๊อปคอร์นรสเค็มเด็ดขาด 7 นมวัวและผลิตภัณฑ์จากนมวัว เนื่องจากน้องแมวไม่มีเอนไซม์ในการย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมวัว เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เหล่านี้สามารถก่อให้เกิดอาการท้องเสียได้ 8 ยา การตอบสนองของร่างกายคนและสัตว์ต่อยาอาจแตกต่างกัน ยาบางชนิดมีพิษต่อคนต่ำ แต่มีพิษต่อสัตว์สูง เจ้าของจึงไม่ควรนำยาคนมาใช้กับสัตว์เลี้ยง โดยไม่ได้ปรึกษาสัตวแพทย์ก่อน 9 สารให้ความหวานไซลิทอล ถูกใช้เป็นสารให้ความหวานในหลายๆสินค้า เช่น หมากฝรั่ง ลูกอม และน้ำอัดลม ซึ่งสารชนิดนี้จะเพิ่มระดับอินซูลินในร่างกายของสัตว์ ส่งผลให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ โดยสัญญาณเริ่มแรกคือมีอาการอาเจียน เซื่องซึมจนไปถึงอาการสั่น และทำให้ตับล้มเหลวได้ในที่สุด 10 เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อให้เกิดอาการอาเจียน ท้องเสีย สูญเสียการควบคุมร่างกายกดการทำงานของระบบประสาทส่วนกลาง หายใจลำบาก เกิดอาการสั่น อาจถึงขั้นโคม่า และเสียชีวิตในที่สุด ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าห้ามเอาอะไรให้แมวกินบ้าง
ได้ความรู้เยอะเลย ขอบคุณเธอมากนะ
ดีมากต่อไปก็ระวังด้วยล่ะ
จำไว้นะทุกคน อย่าให้แมวของคุณกินของเหล่านี้เด็ดขาดละ เพื่อความปลอดภัยของเจ้าตัวน้อยของคุณ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ